ทำอะไรอยู่คะ
จะใส่เหรียญเมื่อกี้หนูเทออกมา
เหรียญอะไรเนี่ยทำไมหน้าตาแปลกๆ
เหรียญ
สตังรูใช่ไหมคะ ตอนนี้หนูอยู่ที่ไหนเนี่ย
กาญจนบุรี
ที่ไหนอะสถานที่ท่องเที่ยวชื่อ
เออชื่ออะไรอ่ะลืมอ่ะ
เมืองมัลลิกา
มาริกา
เมือง
เกือบพูดว่ามาริมานิลาแล้ว
ไม่ใช่มาริลา อ่า วันนี้อาม่าก็มานะคะ อาม่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครว่าอาม่าสวยยกมือขึ้น ใครว่าอาม่าสวยยกมือขึ้น เกตกาย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่มีใครยกมือสักคนเลย
ไม่ได้ฟัง อันนี้ถ่ายก็วิดีโอคอลอยู่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ่ายวิดีโอแอนอัพเข้าช่องแอนต่างหาก อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองมัลลิกานะคะ เมืองก็จะแบบว่าสมัยรัชกาลที่ห้า ตรงนี้เป็นไปรษณีย์ นี่ไปรษณีย์สามารถส่งได้จริงนะคะ ส่งเป็นโปสการ์ด สมัยก่อนมีศาลเจ้าด้วย ศาลเจ้า อ่า ตรงนี้ร้านขายดอกไม้ สวัสดีเจ้าค่ะ อ่า ที่นี่เขาพูดเจ้าคะเจ้าขาขอรับกันนะคะ อ๋อ ย่านนี้เป็นย่านเยาวราชก็จะขายดอกไม้
กินข้าวยัง
อืม ตรงนี้เป็นร้านขายน้ำนะคะ
เจ้าค่ะ ถั่วต้มมันต้มส้มอร่อยเจ้าค่ะ
ร้านนี้ขายถั่วต้มมันต้มส้มโอเจ้าค่ะ ไหน ร้านนี้ล่ะ ร้านนี้ขายของหวานนะคะ ปลากิมไข่เต่า อืม ส่วนไกลๆตรงนู้น ตรงนู้น ตรงนู้น ตรงนู้นน่ะ หลังคาเรือนไทยตรงนั้นเป็นตลาดน้ำนะคะ มีแบบล่องเรือขาย ขายอาหารขายน้ำจริงๆด้วย คือแบบว่าดีมาก น่ามาเที่ยวมากๆเลย ทำอะไรกันอยู่เจ้าคะ ทำอะไรกันอยู่เจ้าคะสองคน นั่งรอเจ้าคุณพ่อใช่ไหมเจ้าคะ เจ้าคุณพ่อกลับ้มาแล้วเจ้าค่ะ
มาแล วกลับมาแล้วขนมหมดเลยค่ะ
ขนมหมดเลยเจ้าค่ะ ขนมที่นี่อร่อยมากเลยนะเจ้าค่ะ
อืม อันนี้อะไรเอ่ยกล้วยเชื่อม
อันนี้กล้วยเชื่อมเจ้าค่ะ หวานน้อยหอมกะทิเข้มข้นเจ้มจนมากเลยเจ้าค่ะ
นี่เงินเลยเหรอฮะ
เก๋นี่ไงหนูมีพวงหนึ่ง
เงินเป็นสตางค์นะที่เนี่ยเป็นสตางค์นะคะ
ใช่ สตังรูต้องแลกนะคะ
เป็นสตางค์ร
อืม
ู
อืม
คุณหนู คุณหนูเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะได้ไง
อ๋อ ขอรับ คุณหนูขอรับ อืม ขอรับอะไรดี
อ่า
ขอรับ
วันนี้ให้ดูบรรยากาศแค่นี้ละกันเนาะอ่ะ
ขอ ขอรับ รับอะไรล่ะ
ใครว่างๆปีใหม่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะคะก็มาเที่ยวเมืองมัลลิกากันนะขอกันนะเจ้าค่ะ
ฟาดฟาดไปแล้ว
โอ้ยเรียกยากเนาะ
เมือง ไม่ถนัดเลยอ่ะเด็กๆบ๊ายบายหน่อยเจ้าค่ะบ๊ายบา
และ เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
เดี๋ยวอะไร
เราอยู่เมืองกาญจนบุรีด้วย
อ่าอ่าอ่าถ่ายรูป
เออกาญจนบุรี
อ่าโอเค
ถ่ายรูปหน่อยขอ
ด้วยอ่า
บ๊ายบายค่
ถ่ายรูปน้องเกดหน่อย
เอาบ๊ายบาย
ะ